เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ดีค่ะอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ เดี๋ยว จะเรียกเฌอเบ็ทกับออมเล็ตมา
ไม่ได้ทำ
ของใคร
ไม่ใช่ของหนู
ผมนะ
ไม่ใช่ของหนูผม
ผมใคร
ถ้าหนูรู้ว่าตัวเองทำแล้วหนูจะไม่ทำอีก
จริงเหรอ
หนูไม่ได้ทำจริงๆ
แม่อูให้พูดอีกทีหนึ่ง
จริงๆเพราะว่าวันนั้นหนูตัดตรงนั้นตอนนั้นแต่หนูรู้แล้วหนูจะไม่ตัดอีกแล้วหนูจะไม่ตัดจริงๆ
สรุปเฌอเบ็ทไม่ได้ตัดเหรอ
ไม่ตัดตัวนี้อ่ะตัวนี้หนูไม่ตัด
ตัดตรงอื่นใช่ไหม
แต่ตอนนี้น่ะหนูตัดแล้วแต่ตอนอื่นอ่ะมาเราเว้นตัวนี้หวาห้ามหวีตัวนี้โอเคไหมเพราะว่านี้หนูตัดไปแล้ว
แม่ ถ้าวันนี้แม่อูทำผมนะ อีกนะ แม่อูจะรู้เลยว่าผมใคร ผมออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไม่เหมือนกันนะ ไปเรียกพี่ออมเล็ตมาดีกว่า ดีไหม
ไม่รู้จะมา
ไม่คิดว่าผมใคร เพิ่งตัดเมื่อเช้าเลยนะ
ไม่ใช่ของหนูจริงๆ
ออมเล็ตผมใคร
เนาะแล้วก็บอกมาตอนที่มา
มันไม่ใช่ของหนูจริงๆแต่มันไม่ใช่ของหนูหนูทำ
ตอนที่เราสมาน
มันเพิ่งตัดเมื่อเช้าเองนะออมเล็ตลูก
ตอนนั้น หนูไม่ได้ทำ
ลูกเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้วลูกก็มาวางตรงนี้
อ้าว สรุปนานแล้วเหรอ
หนูไม่ได้ทำเลย
ตั้งแต่วันที่เพื่อนๆไปเล่นน้ำอ่ะเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจะฉี่ใช่ไหม
ไม่เก่งอ่ะ
แล้วเอาไปกรรไกรวางไว้ไม่ได้อยู่ข้างบน มีหนังยางวางไว้อยู่ด้วย เห็นผมตกอยู่พื้น
อันนี้ของใครแม่อูเพิ่งเห็นเองนะ
อเมก็เลยเอาไป ฟ้องป๊าป๊า
ฟ้องป๊าป๊าแล้วเหรอ
พ่อป๊าเหรอป๊าป๊าบอก
โดนแน่ใช่ไหมอ่ะ
หนูไม่ได้ทำ
ให้รับผิดชอบอีกทีหนึ่ง
หนูไม่ได้ทำจริงๆไม่ใช่
ผมเฉลย
เดี๋ยวขอดูเทียบก่อน
ไม่ได้ทำเลยตอนนั้นหนูรู้แล้ว
ออมเล็ตไม่ได้ตัดอีกเหรอ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ท
ไม่ได้ตัด
ให้รับสารภาพอีกทีหนึ่ง
สีไม่เหมือนกัน
เกี่ยวอะไรกับสิว
เดี๋ยวมาหาก่อนนะ เดี๋ยวออมเล็ตถือดิลูก เดี๋ยวมาหาถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวมันตก
ผมบาง
ไม่ใช่ของหนูสักหน่อย
อันนี้นะครั้งที่แล้วที่ตัดนะคะ นี่สั้นแบบนี้นะ ครั้งนี้นี่ ตรงนี้หาย
ไม่หนูไม่ได้
อุ้ยเป๊ะเป๊ะเลย
อุ้ย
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 เป๊ะเลยแม่โอ้ อุ้ยผมหาย
ใคร
ไม่ได้ทำ
ไม่แม่อูไม่ทำอะไรเลย ยอมรับผิดพอ ไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำ
พี่ขอดูเฉยๆ
ขอดูเฉยๆขอดูเฉยๆ ขอดูเฉยๆค่ะ แต่ตรงเนี้ยมันหายไปอ่ะลูก มันต้องทำไงอ่ะ
เหมือนแบบโดนตัดตรงฝั่งนี้นะแม่โอมันจะตรงเลยเห็นปะ แม่โอฝั่งเนี้ยดูตรง
เออยาวกว่ากันเยอะเลย
ฝั่งนี้หายไปไหน นะแม่
บอกมาเฌอเบ็ท
อยู่เลย
มาหลายวันแล้วพี่ออมเล็ตบอก
อยู่ตอนไหน
เดี๋ยวไป replay กล้องก่อน
โอ๊ย
ออมเล็ตเดี๋ยวให้ป๊าไป replay กล้องหน่อย หน้าห้องน้ำ แม่อูนะคะจับภาพไว้เรียบร้อยนะคะแค่มา ฟอร์มบอกออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเฉยๆว่า เส้นผมเส้นนี้ของใคร แล้วก็แกล้งบอกว่าแม่อูเพิ่งเห็นเมื่อเช้าแต่จริงแม่อูเห็นมาหลายวันแล้วแต่แม่อูก็ดูกล้องวงจรไปเรียบร้อยแล้วนะ
ของใครอ่ะ
แล้วแม่อูก็รู้ด้วยว่าเป็นของใคร
ของใครอ่ะ ของใคร
ให้ดูพร้อมกันไหม
ของกู
แม่อูดูหมดแล้วนะ กับพ่อเอ็มแต่แค่ยังไม่บอกว่าใคร แต่ถ้ายอมรับผิดปุ๊บแม่อูจะยกโทษให้ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ใครทำเสียสละเอ้ยพูดออกมาเลยออมเล็ต ออมเล็ตหรือเปล่าเฌอเบ็ทหรือเปล่า ใครยอมรับผิดยกโทษให้ครั้งนี้อีกหนึ่งครั้ง มีคนยอมรับผิดไหม ออมเล็ตยอมรับผิดไหม
หนูจัดแต่เป็นหนังยาง
แต่เส้นยาง
ตัดเต้นหนังยางแล้วก็ไปโดนผม ถูกไหมลูก
มันไม่นอนเลยหนูแต่มันไม่นอนเลย
ไม่โดนเลย
ไม่ แต่แสดงว่าเฌอเบ็ทอาจจะไม่เห็นก็ได้ลูกคือเส้นนี้ใช่ไหมออมเล็ตที่ออมเล็ตเห็นอะแม่ไม่ได้ว่าอะไรเฌอเบ็ทเลยนะ
เส้นนี้เอาแบบวางเห็นไปตกอยู่ตรงใกล้ๆที่ ถูตัวใช่ไหม แล้วเอาเหล็กก็เลยเอาวางไว้ตรงหน้าสิ่ง ไอ้สิ่งนี้
อ่างล้างหน้า แค่นั้นเองตัดก็คือตัดโดนก็ไม่เป็นไร
หนูแต่นอนแต่หนังยาง
แต่แม่อูมีกล้องแต่แม่อูมีกล้อง
หนังยาง
อ่ะ
นับหนึ่ง
นับ1 ถึง 5นะถ้ายอมรับผิดจะยกโทษให้1 2 3 4ผมมันร่วงออกเฌอเบ็ท5โอเคแค่นั้นเองเฌอเบ็ทหัดยอมรับผิดให้ได้ออมเล็ตเอาไปทิ้งมาลูกไป ออมเล็ตเอาไปทิ้งให้หน่อย ไม่เป็นไรเข้าใจไหม
ที่เลยไม่ยอมรับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะแค่พูดความจริงก็พอโอเคไหม โอเคไหมคะ อึบก่อนเร็ว อึบก่อนเร็ว ไม่ร้องไห้โอเคไหม อึบก่อน อึบก่อนเร็วๆยกโทษให้หรือว่าอยากโดนทำโทษเอาไงที่ร้องไห้อ่ะ ต้องการอะไร ไปบอกยกโทษให้ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นไปลงไป ขอโทษก่อนขอโทษหม่าม้า
ลงไป
ไปขอโทษป๊าป๊าขอโทษมาม่า หนูจะไม่โกหกอีกแล้วบอกเร็ว มาเร็ว หนึ่ง สอง ขอโทษมันยากตรงไหนเนี่ย ฮะมันยากตรงไหนถามจริง ขอโทษหรือยังหนึ่ง สอง น้องขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพอดีน้องนั่งไม่เรียบร้อยแม่อุก็เลยถ่ายไม่เห็นมือเขานะคะโอเคคลิปนี้นะให้อภัยนะหนึ่งครั้งนะเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าให้อภัยหนึ่งครั้ง ครั้งหน้าโดนทำโทษแน่นอนโอเค
แต่หนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ยอมรับผิดแค่นั้นเอง โอเคไปแล้วค่ะเพื่อนๆมาหาคนทำผิดแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะอาจจะงี่เง่านิดนึงนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย